เป็นไง
เอาใหม่สิ
เกือบพุ่งแล้ว
จะรอรับ น่าจะเจ็บทั้งคู่ ขอบคุณครับ
มาลัยบางกะปิขึ้นแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวทีมชนก็ปิดท้ายให้นะคะวันนี้ทีมชนก็มีมาแล้ว
ขอบคุณครับ ขอลงกระเป๋าโอ้โห
ติดหัวใจกับพวงห้อยของแม่อ้อยนะ
มา ฮะ โอ้โห สวยพอๆกันแต่ถ้าเรื่องแฟชั่นหรืออะไรเนี่ยให้เขา
แม่ดอยนะจ๊ะ
น้องคิมเบอร์รี่
น้องคิมเบอร์รี่
อะไรนะ คิมเบอร์เลอร์โอเคโอเค
คิมเบอร์เลอร์ คิมเบอร์เลอร์
แม่คิมเบอร์เลอร์เหรอ ขอบคุณครับเนี่ย แหม ผมม่วงคิมเบอร์เลอร์ไม่จริงใช่ไหมไม่บอกโอเค ผมม่วงเล็บชมพูขอบคุณครับ โอเค โอเคขอบคุณครับ นายลองลุกไปดีอย่าอายเขาดิไหนแล้วเขาอย่างนี้สวัสดีครับ มาน้องที่ไปแข่งเนี่ย น้องที่แข่งแบบนี้
น้องคนนี้เคยไปแข่งไมค์หมดนี่นะ
อะไรนี่อะไรเนี่ยคุณอะไรนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กล้องติดเก้าอี้เขาสั่นดังแดกแดกแดก
ไม่เก่งนะ มาต่อเลยครับ ขอบคุณครับได้ครับนะ เราตามผิดคิวว่าผิดคิวอ่ะ
แม่ดอย
อะไรแล้วก็วัยรุ่นแล้ว เอาละเอาละ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา
แม่ดอยเอ้ย
จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอ
แม่ดอยนั่งที่
ชอบช่วยเลยทำยังไงให้รู้
พี่ใหญ่วาเลนไทน์มาด้วยสวัสดีพี่ใหญ่นะจ๊ะ
ว่ารักว่าชอบเธอมาก ให้ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี มีเพียงฉันและเธอจะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆ ทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไง ให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเธอ หน้าตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่ เธอ ทำดีลูกเธอถึงเบอร์ยังเธอ
แม่เล็กเพชรบุรีนะคะ คิดถึงมากๆเอาไว้เจอกันนะจ๊ะ
ทำยังไงดีนะ ให้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายร้องไห้ยอมให้ประจาน ตะโกนเข้าร้องผ่านฉันรัก
มงกุฎขึ้นแล้วนะคะ
อยากแต่งงานกับเธอ
ขอบคุณมงกุฎแม่แววนะคะสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ผีเสื้อแม่นิตยา 1,000 นะคะกุหลาบแม่แววอีก 1,000 นะคะของพี่
ข้างบนลงมาข้างล่างได้นะ
เหมียว 500 นะคะผีเสื้อแม่ทองพร200ด้วยนะคะขึ้นให้แม่จิตรภามอบให้นะจ๊ะเป็นพวงไปเลยจ้า
ได้เลย
ขอบคุณทุกคนนะคะ ใครถ่ายให้เขาอะ ใครถ่ายให้เขาอะ
จ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเธอ หน้าตาก็เห็น และหุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่ เธอ บางทีลูกเธอถึงเมื่อยังเธอที่โทร จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายร้องไห้ยอมให้ประจาน ตะโกนฟ้องร้องผ่านฉันลำบากอยากแต่งงานกับเธอ
แม่โอนแล้วขอบคุณนะคะ
อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
ตอนนี้ค่ะข้าวต้มมัดได้ 5,400 นะคะแม่ท่านไหนจะมอบนะคะก็แจ้งหน้าไลฟ์ได้เลยนะคะ